แจนนี่อะไรอ่ะ
แจนนี่อะไรเนี่ย
แจนแกะแล้วเนี่ยพี่ยังจะมา ลื้อของแจนอีก
มันก็ชัดอยู่แล้วว่านี่ซองอะไรนี่อะไรไปไหนมา
น่าเกลียดปะเนี่ย ใช้แล้วด้วยอ่ะ
ทุกคนคะ อันนี้คือคลิปแกล้งพี่ซีนะจันได้ของชิ้นหนึ่งตอนแรกเห็นคือตกใจมากนี่ มันดูเผินๆเหมือนอะไรใช่ป่ะ แต่คือจริงๆมันเป็นแบบแอลกอฮอล์ wipe ก็คือเหมือนแบบที่เช็ดมือ แต่มันทำถุงมาเหมือนกับถุงยางอนามัยใช่ป่ะ เดี๋ยวแจนอะจะเอาวางไว้บนรถเว้ยแล้วก็ลองดูว่าพอพี่ซีขึ้นรถใช่ป่ะ เขาจะทักไหม เดี๋ยวลองดูกันนะ เดี๋ยวแจนจะวางไว้ตรงนี้เลย พอเขาขึ้นรถปุ๊บแล้วลองดูซิว่าเขาจะเห็นไหม
จะเอาโทรศัพท์วางไว้ไหมอ่ะ
จันอยากถ่าย vlog ไงวันนี้เราจะไปทำงานวันหยุด พี่ใช้งานจันวันหยุดอีกแล้วอ่ะ
แจนนี่อะไรอ่ะ
พี่ไม่ควรรื้อของในรถจันนะ
แจนนี่อะไรเนี่ย
พี่
น่าเกลียดปะเนี่ย
แจนแกะไว้แล้วพี่ก็ไม่ควรจะไปแกะมันนะ ถ้ามันวางของมันอยู่กับพี่อ่ะ
คืออะไรวะ
ดูก่อนดูดีๆมันคืออะไร
มันก็ชัดอยู่แล้วปะ
ชัดอะไรขอนะขออะไรดูหรือยัง
มันก็ชัดอยู่แล้วว่านี่อะไรไปไหนมา
แจนแกะแล้วเนี่ยพี่ยังจะมา รื้อของแจนอีก
ใช้แล้วด้วยอ่ะ
มันคือผ้าแอลกอฮอล์พี่อ่านนี่เห็นว่า 95 แอลกอฮอล์ไว้
แต่นี่มันคือแถมมากับถุงยางหรือเปล่า มาจากไหน
จากร้านอาหารมาแล้วเขาแถมมาให้แล้วตอนแรกเว้ยมันวางอยู่บนโต๊ะพี่อุ้ยเว้ยแล้วแจนก็แบบพี่อุ้ยมันเปิดเผยวางไว้ขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วแจนก็เลยแบบพี่อุ้ยพกถุงยางทำไมอะ เขาก็บอกแจนไปดูดีๆก่อน แจนก็เลยคิดว่าแจนจะมาแกล้งพี่นี่ไง
เป็นสาวเป็นนางมุกแบบนี้มันไม่ควรเล่นมา
แล้วพี่รู้ไหมแจนตั้งไว้ตั้งนานอยากให้พี่ทักอะพี่ไม่เห็นทักแจนเลยอะ
แล้วนี่ใช้ยัง
ดมดู
แล้วมันใช่ไหมเนี่ย
ดมดูเป็นกลิ่นไงสตรอเบอรี่กล้วยอย่างเงี้ย ลองดูที่ความหนามันเท่าไหร่ว่ะ
ลายนะเนี่ย ฮะมุกแบบเนี้ยเป็นสาวเป็นนางเขาไม่ให้เล่น
เอาเหรอ
ไปตัดต่อออกไปเลย